ไม่ใช่ถ้าท่าน
ผมเข้าใจผมเข้าใจเราคุยกันผมให้หมดแล้วแล้วเดี๋ยวน้องครับยังไงก็ต้องมีเรื่องคุณลุงคุณป้าวันนี้เรามามาคุยเรื่องผมผมเห็นใจผมมั่งผมเหนื่อยแล้วนะลูกผมก็
ท่านต้องเห็นใจทางครอบครัวเขาบ้าง
อ้าวไป ขอขอโทษก่อน
นะครับ แรงหน่อย
ก็
อันนี้มัดมือชกเกินนะอันนี้มัดมือชกเกินนะครับ
ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ทางพี่นุพี่นิดนะครับ
มัดมือชกเกิน นะครับคือวันนี้ทางครอบครัวเขาอยากได้ความจริงใจจะถามท่านก็ไม่ให้ถามท่านก็จะมาเอาภาพเพื่อที่จะเอาไปลดในส่วนของเอาไปเยียวยานะครับ นะ
ผมก็ขอโทษพี่นุพี่นิดแล้วก็คุณลุงคุณป้าด้วยนะครับผมไม่ได้มีเจตนาให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ร้องไห้แล้วเหรอหนู
แล้วก็ เรื่องค่าเสียหายทั้งหมดค่ารถค่าพยาบาลผมยินยอมที่จะดูแลให้นะครับแล้วก็เรื่องที่ผม ไม่ได้ไปดูแลเมื่อวันแรก ผมผมยอมรับว่าผมตกใจจริงๆครับผมไม่ผมไม่ได้มีเจตนาจะหนีไปไหนครับพี่ ผมก็รู้สึกผิด ที่ว่าทำให้คุณลุงคุณป้าเจ็บเพราะว่าถ้าเกิดว่ามองย้อนไปเกิดว่าเป็นครอบครัวผมดูเป็นพ่อแม่ผม ผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน มาวันนี้ผมก็ตั้งใจจะมาขอโทษนะผม แล้วก็ขอโอกาสสังคม ว่า ให้ สังคมให้โอกาสผมหยุดด่าผมครับ
พี่ถามนิดนึงทำไมวันนั้นเราไม่เรียกรถพยาบาลอ่ะเพราะอะไร ทำไมทำไมวันนั้นเราไม่เรียกรถพยาบาลเพราะอะไร
เป็นเรื่องของกระทำเป็นพ่อแล้ว
ยังไงครับท่านนายก นายกใหญ่ครับ ก็ของวันนี้คือเรา
ไหนมันกันแล้ว